เรียบร้อยครับ ของอร่อยกินไม่เคยเหลือ ถือว่าแซ่บอยู่ครับ แต่ว่าบ่ปอเต้าใดครับ สู้ร้านประจ๋ำกับร้านขายลูกชิ้นทอดบ่ได้ครับ ปูปลาร้านัวๆ แต่ว่ายังบ่ปอเต้าใด บ่ได้เหลือครับ ลูกชิ้นก็หมดครับ เหลือข้าวต้มมัดหนึ่งครับ เรียบร้อย ของแซ่บ ของนัว ของส้มตำกินง่ายๆ เอาละครับ สวัสดีครับ เที่ยวทำกินกับนายแบงค์ตุ้ย คลิปนี้เป็นคลิปกินอีกแล้วครับท่าน แต่บ่ได้กินโชว์ครับ วันนี้จะมาหื้อดูเมนูอาหารมื้อกลางวันครับ เมนูง่ายๆ ครับ วันนี้ก็มีหยังครับ ตำส้มแหมแล้วครับ ตำส้มง่ายๆ ครับ สไตล์นายแบงค์ตุ้ยครับ ปูปลาร้าครับ สีสันเป็นตาแซ่บแท้ นัวๆ ครับ กับน้ำมะขามเปียก ผักก็มีผักบุ้งกับผักกาดขาวนะครับ แอมกับนี่ครับ ลูกชิ้นทอด แก้เผ็ดโดยข้าวต้มมัดครับ ข้าวต้มมัดย่าก๋อยผู้เตยครับ เป็นร้านลูกก๊าครับ พอดีอุดหนุนเปิ้นมาครับ เมนูง่ายๆ ครับ ตำส้มตรง แวะซื้อตรงเซเว่น เซเว่น SR ใกล้ๆ ที่พักครับ ครับ แต่ว่าบ่ได้กินโชว์ บ่ได้กินให้ดูอะ แค่จะมาหื้อผ่อว่าคลิปสั้นๆ ง่ายๆ ครับ ว่าช่วงบ่ายอาหารบ่ายนี่กินอะหยังกัน นี่ครับ ก็สีสันก็หอมดีนะ นัว น้ำเขาใส่น้ำมะขามเปียกครับ เป็นร้านแหมเจ้าหนึ่ง เจ้าใหม่ บ่เคยลองกินสักเตื้อ ร้านนี้ก็เลยลองซื้อ พอดีไปซื้อลูกชิ้นร้านตรงหน้า SR ซื้อลูกชิ้นทอดเปิ้น แล้วพอดีมือตำเปิ้นบ่มา มือตำส้มเปิ้นจะขายตำส้มตวยร้านเปิ้น แต่วันนี้เปิ้นบ่มาก็เลยเดินออกมาข้างเซเว่น ก็มีแหมร้านหนึ่งครับ ร้านนี้เปิ้นขายพวกข้าวแก๋ง ข้าวราดแก๋ง แต่ว่ามีตำส้มตวย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะแซ่บก่อ แต่กลิ่นก็หอมอยู่นะ สีสันหน้าตาก็หอม กลิ่นหอม ก็เลยลองซื้อมาชิมผ่อครับ นี่ครับ แล้วก็จัดแก้เผ็ดด้วยข้าวต้มมัด ของย่าก๋อยแซ่บๆ ครับ บ่มีหยังนัก บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ง่ายๆ ครับ แค่คลิปสั้นๆ บ่ฮู้จะถ่ายอะหยัง <laughs> เวลาบ่ค่อยมีตวยช่วงนี้ เอาละครับ ก็ขอตั๋วไปกินตำส้มกับลูกชิ้นก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ จวดก่อนครับผม